สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน 789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้นะ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาลบแอปออกจากจอ Android ของเรา มันมีวิธีลบแบบไหน ลบออกแบบถาวรเลย เราจะลบยังไง มันจะได้ไม่ไปหนักในตัวเครื่องของเรา วิธีลบลบยังไง วิธีเข้าไปในโหมดการลบเนี่ยเราจะลบยังไง เพราะว่าบางคนเนี่ยโหลดแอปมาแบบหลายแอป โหลดแล้วมันใช้งานไม่ได้อย่างที่เราต้องการ เราต้องการอยากลบมันทิ้งแอปต่างๆ ที่อยู่บนจอนี่แหละ อยู่บนจอ Android เนี่ย เราอยากจะลบมันทิ้ง เราจะทำยังไง เรามีวิธีลบยังไง ลบแบบถาวรเลยให้มันล้างออกไปเลย ไม่ให้มันค้างบนจอ Android ของเรา มันมีวิธีลบยังไง <laughs> เดี๋ยวลุงอ้วนมาแนะนำมาพาทำวันนี้ อย่างวันนี้ลุงอ้วนจะพามาลบแอปนี้ สมมติว่าแอป Look TV เนี่ย เฮ้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว มันหมดประโยชน์กับเราแล้วล่ะ เราต้องการลบคือล้างมันออกจากจอของเราเลยเนี่ย เราจะเข้าไปยังไง เราจะลบตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีการลบแอปเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะ Android ที่เป็นเวอร์ชัน12 ตัวใหม่ล่าสุดนะ มันลบได้ทุกแอป มันลบได้ทุกเวอร์ชันทำเหมือนกันหมดนะวิธีลบแอปเนี่ยนะที่ลุงอ้วนจะบอกวิธีเนี่ยแอปที่ไม่จำเป็นแอปที่มันเราเลิกใช้แล้วเนี่ยมันไปฝังอยู่ในเครื่อง ให้เราลบมันทิ้งซะอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยว่าวิธีทำยังไง ขั้นตอนแรกเนี่ยให้น้องๆเข้ามาตรงการตั้งค่าเนี่ยมันมีตั้งค่ากับการตั้งค่า ให้เราเข้าตรงการตั้งค่าเนี่ยนะ พอมาหน้านี้ปุ๊บให้น้องๆเข้าไปคำว่าแอปและการแจ้งเตือนตรงนี้ มองเห็นไหมเข้าตรงนี้ เนี่ยบางคนหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าดูทั้งหมด 34 แอป เห็นไหมข้างล่างเนี่ยเราคลิกเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมแอปทั้ง 34 แอปก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นเราก็เลื่อนดู นี่ แอปไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ลบมันทิ้งซะ นะอย่างแอปที่ลุงอ้วนว่าจะพาลบนี่คือ Look TV นี่ วิธีลบก็คือให้เราติ๊กเข้าไปเลย เห็นไหมเขาจะบอกว่าให้ถอนติดตั้งตรงนี้ เราเอาถอนติดตั้งเลย เขาก็จะเตือนให้เรารู้ว่าคุณต้องการถอนการติดตั้งของแอปพลิเคชันนี้ ใช่ไหมเราก็บอกว่าตกลง เห็นไหม เรามาเปิดดูในนี้ว่าแอป Look TV ยังมีอยู่ไหม นะ วิธีนี้เป็นการล้างออกจากเครื่องเราเลยนะ จะเห็นว่ามันไม่มีละแอปตรงนี้ แล้วเราออกไปดูตรงเมนูแอปมันยังมีอยู่ไหม เห็นไหมแอป Look TV มันจะหายไป เดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดูอีกทีหนึ่งลุงอ้วนจะลบคำว่า Netflix นี่ออกไป นะ ก็เข้าไปตรงการตั้งค่าตรงนี้ นี่ ให้เข้าไปตรงแอปและการแจ้งเตือนตรงนี้ นี่เหลือ33แอป เห็นไหม เราเข้าไปเลย เนี่ยเข้ามาตรงคำว่า Netflix เนี่ยเราจิ้มคำว่า Netflix เนี่ย เราก็บอกว่าถอนการติดตั้งซะ ถอนออกไปเลย ตกลง เห็นไหมสักแป๊บหนึ่งมันก็จะล้างแอปเนี่ยออกจากเครื่องจอ Android เราไปเลยนะ อันนี้ลุงอ้วนต้องเตือนไว้ก่อนนะ แอปบางอย่างเนี่ยลบแล้วเนี่ยโหลดคืนไม่ได้ นะอันนี้ลุงอ้วนต้องบอกไว้ก่อนนะแอปที่มากับเครื่องเลยเนี่ย ที่เขาลงมาจากโรงงานเนี่ยลุงอ้วนบอกว่าห้ามลบมันเด็ดขาดเพราะว่าแอปบางอย่างเนี่ยมันโหลดคืนไม่ได้นะหลายๆคนเจอปัญหาว่าเอ๊ะลุงอ้วนผมเผลอไปลบแล้วผมจะโหลดคืนได้ไงมันจะโหลดคืนไม่ได้เพราะว่า แอปพวกนี้เขา ใช้การลงจากโปรแกรม เพราะว่าเขาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ลงเข้าไปเขาไม่ได้โหลดแต่เขาใช้แบบลงผ่านเครื่องเข้าไปลุงอ้วนเลยเตือนว่า อย่าไปเผลอลบแอปที่เขาโหลดมาจากโรงงานนะ แอปที่เราโหลดเองอ่ะเราลบได้ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูว่าแอป Netflix ยังอยู่ไหม เห็นไหมช่องว่างตรงนี้ที่เป็นของ Netflix เนี่ย เขาหายไปแล้วเพราะว่าพวกแอป Netflix แอป Look TV หรือว่าแอปต่างๆที่เราโหลดเข้าไปใหม่เนี่ยมันสามารถลบแล้วก็โหลดเข้ามาใหม่ได้อย่างพวกแอปพวกเนี้ย พวกแอปโลโก้หรือ Z-Link เนี่ย ห้ามเด็ดขาดเลย <laughs> ลบไปแล้วเนี่ยเอาคืนไม่ได้เลยนะต้องบอกไว้ก่อน โอเคเรียบร้อย วิธีลบแอปแบบถาวร นะลุงอ้วนทำให้น้องๆดูจะได้ทำตามมันจะได้ไม่เป็นหนักในตัวเครื่องนะโอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยเผื่อลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ